ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ A minor pentatonic กันเลยนะครับ minor พอบอก minor ปุ๊บเนี่ย มันต้องมี sound minor นะตัว sound minor ที่มันทำให้เกิด sound นี่คือตัวที่ 3 minor เนี่ยปกติ จะต้องแฟลต3อยู่เสมอเลย น้องๆอันนี้คือจำเป็นหลักไว้เลยนะฮะแต่ทีนี้เราจะคิดยังไง ลองมาดูนะฮะ เราให้เราเล่น A major ไปก่อน คือพี่เคยสอนไว้ตั้งแต่ม้วนสองม้วนที่แล้วว่าวิธีคิดง่ายๆก็คือเริ่มเล่นเป็น major ใหญ่ไว้ก่อนเลย ดูนะ พอมันเป็น minor ปุ๊บเราก็เริ่มรู้สูตรมันฮะเราก็ใส่แฟลต3แล้วก็แฟลต7ไปในสเกลเนี้ยลองดู ใส่แฟลต3ลงไปเลยนี่ฮะเลื่อนเปลี่ยนตัวก็เป็นได้ sound minor แล้ว พอตัว7เนี่ยก็ใส่แฟลต7ไป มันก็จะต่ำลงได้ sound minor ทั้งหมด แต่ pentatonic เนี่ยก็จะเลือกใช้โน้ตแค่5ตัว penta แปลว่า5ตัวที่เราจะเลือกมาใช้ใน minor pentatonic เนี่ยก็คือตัวที่1แฟลต3 4 5ตัวสุดท้ายคือแฟลต7เราก็เลือกมาเลยนับไปเลย1 2 3นี่เราเลือกว่า4เราเลือกตัวนี้5 6ไม่เอาเอาแฟลต7ตัวที่8นี่มาก็คือตัว octave ก็คือตัวเดียวกันชื่อคอร์ด A เราก็จะได้ละ1 2 3 4 5 5ตัวโน้ต5ตัวโน้ต5ตัวประกอบด้วยตัว A C D E แล้วก็ G สูตรมันก็คือ1แฟลต3 4 5และแฟลต7น้องๆอาจจะเห็นดูว่าเอ๊ะโน้ต pentatonic มีแค่5ตัวเนี่ยมันจะมีพิษสงอะไรเปล่า อย่างที่เนี่ยเล่นดนตรีมาหลายๆปีแล้วจะรู้พิษสงมันดีเลยก็เลยจะมีวันนี้ จะมาบอกเรื่องเคล็ดลับในการเล่น และการใช้เทคนิคในการเล่น pentatonic ให้แบบว่าคล่องตัว บางคนไปจนแต้มนะกับ pentatonic เนี่ยพอบอกให้เล่น pentatonic ปุ๊บก็จะเล่นสำเนียงอะไรไม่ออกวันนี้เรามาลองค่อยๆไปทีละ step นะครับเดี๋ยวเรามาลอง step แรกกันเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักใน A minor ในตำแหน่งแรกนะครับ คือตำแหน่งตรงหัวคอนี่ครับ โน้ตที่เราเลือกมาในการเล่น pentatonic ก็จะเริ่มจากโน้ต A นี่ฮะในตำแหน่ง สายเปล่า ของ สายที่ 5 ต่อมาก็จะเป็น ช่องที่ 3 โน้ต C ต่อไปก็จะเป็นสายเปล่า ของสายที่ 4 ก็จะได้โน้ต D แล้วก็มา 1 2 3 มาโน้ตตัวที่ 4 ก็จะได้โน้ต E แล้วก็ pentatonic ตัวที่ 5 ก็จะเป็นโน้ต G ฮะแต่เราก็จะไปไว้ตรงสาย 3 สายเปล่า จะสังเกตบางคนชอบเล่นกีตาร์แล้วเขาเรียกสายเปิดสายเปิด ก็เป็น เนี่ยอันนี้คือการเล่น pentatonic ทีนี้ตำแหน่งของมันเนี่ยตรงเนี้ย เราได้1 octave แล้วนะฮะมันจะมีอีก octave หนึ่งก็นับ octave ก็คือนับจากตัว A เนี่ย เรามาดูซิมี A ตรงไหนอีกเราก็จะมาเจอ A ตรงนี้ เราก็เริ่ม ใช้วิธีนับแบบเดิมใหม่หรือถ้าเราจำตัวโน้ตและตำแหน่งได้ก็ไปเลยก็คือ A ตัวที่2ของ pentatonic ของมันก็คือ C เนี่ย ต่อมาก็ตัว D นะ พอจะมา E ตรงนี้เอ๊ะสายเปล่าก็มีสาย1เราก็เล่นที่สาย1แล้วก็มาตัวที่5ของมันก็คือตัว G เนี่ยที่เรารู้แล้วก็ เราก็จะได้ เราก็ได้ถ้าแบบเราได้ pentatonic มา2ชุดละ เห็นไหม ในตำแหน่งของคอร์ดเนี่ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ย เราก็ได้ เราได้ละครบละ นี้มันก็เลยมีลูกฝึกเกิดขึ้นในหลายๆรูปแบบฮะวันนี้พี่จะมาลองให้ตัวอย่างซึ่งง่ายที่สุดไว้ก่อนก็คือเราฝึกจาก2สาย หรือ2เส้นข้างล่างนี่นะฮะคือสาย1กับสาย2ลองดูเมื่อกี้เราหาเจอแล้ว เราก็เริ่มจากตัว G ก่อน เราได้ละ พอได้ฝึกหัดแรกมันก็ต้องมี A minor ต่อไป อีก position หนึ่งจะอยู่ตรงช่อง5เนี่ยวิธีจับก็จับแบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะมาถึง position เนี้ย มันจะมีแบบว่าตัวซึ่งแบบตัวเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมสังเกตเป็นตัวแรกมาเลยมาบอกไว้ก่อนน้องๆมันก็จะมี A minor ตรงนี้ปุ๊บ แล้วมาบวกกับตรงนี้ บวกกันอย่างไรเนี่ยลองบวกดู แล้วก็นิ้วก้อยพาดมาที่ A ของตรงนี้นะ น้องสังเกตดูนะ คอร์ดอันนี้ไว้ใช้สำหรับเล่นเพลงร็อกทั่วไปซึ่งไม่ต้องการความเป็น minor และ major อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าวงนี้จะเล่นเพลงอะไรอยู่ขอให้บอกเป็นคอร์ด A เราเล่นคอร์ดตรงนี้ลงไป มันจะไม่บ่งว่าเป็น major หรือ minor เราก็เอาตัวรอดได้แต่ถ้าบ่งเป็น minor major จะมี sound มันต่างหากด้วยนะ จะมีนี่ A ตรงเราก็จะเว้นนิ้วก้อยช่อง2ออกจับเฉพาะสาย1แล้วได้ยินไหม sound major ต่อไปก็เป็น minor เพราะนั้นเราป้องกันตัวไว้ก่อนเลยหัดเล่นคอร์ด A ซึ่งมี 1 กับโน้ตตัวที่ 5 เท่านั้นเอง 2 คู่ไว้ ทีนี้มันก็เลยเกี่ยวกับ pentatonic เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นจุดเชื่อมระหว่าง A minor ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ ก็จะได้ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2อันนี้คือตำแหน่งที่ใช้เชื่อม พอมาถึงตำแหน่งที่ 3เราจะได้ แล้วตำแหน่งที่ 3นี่เองที่แบบว่า หรือว่า ชาวมือกีตาร์อะไรทั้งหลายเนี่ยจะนิยมเล่นในแถบๆเนี้ย 80% เลยลูกโซโล่อะไรทั้งหลายแหละก็จะเกิดจากแถวๆนี้เป็นส่วนมากสำเนียงอะไรก็จะเกิดจากแถวนี้เป็นส่วนมากแล้วก็ วิธีการสอน basic เริ่มต้นก็จะเกิดจากแถวนี้เป็นส่วนมาก วันนี้พี่ก็เลยคิดว่าจะมาบอกตำแหน่งนี้แหละ เกี่ยวกับวิธีการสอนแล้วก็ลูกโซโล่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยให้น้องดูก็คือตำแหน่งประมาณนี้แต่ที่บอกมา2ตำแหน่งนี้คือเรารู้ไว้ก่อน คือเราจะได้แบบมีทางหนีทีไล่ไปตลอดฮะไม่ใช่เราเล่นแต่ตำแหน่งนี้โดยมากบางคนฝึกแต่ตำแหน่งนี้พอไปตำแหน่งอื่นก็ไปไม่รอดแล้วเพราะนั้นวันนี้เรามาดูในตำแหน่งนี้ว่ามีลูกโซโล่อะไรที่น่าจะเล่น บ้างนะครับลองดูนะ